หลังจากที่ลงรูปไปนะคะ ลูกค้าทักกันมาเยอะมาก DM ถล่มทลายมากเลย อยากให้รีวิวรุ่นนี้ให้ดูหน่อยนะคะไซส์มินินะคะ งานคลอดใหม่เลยค่ะตัวนี้นะคะ นี่ไซส์มินิอยู่ประมาณ 8 นิ้วนะคะ หรือว่า 20 เซนนั่นเองตัวนี้น่ารักมาก ใส่กระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ นี่หรือว่าใบกลางก็ได้ใส่มือถือตระกูล plus ได้ด้วยนะคะ แล้วปากกระเป๋าเป็นซิปใช้งานกันง่าย ๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นหนังแกะนะคะ แล้วก็หนังแพะนิ่มแล้วก็เบามากๆเลยนี่สะพายแล้วไม่ต้องกลัวเมื่อยไหล่เลย ส่วนสายยาวเป็นสายหนังแท้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนปรับระดับได้ด้วยค่ะ อยากจะสะพายสั้นสะพายยาวได้แต่ชอบเลย ถือไปงานก็มุ้งมิ้งน่ารักน่ารักเนอะหรือว่าจะใส่สายยาวสะพาย cross body แบบนี้ก็ใช้งานง่าย ๆเลยค่ะ แล้วก็แถมฟรีนะคะ นี่เป็นเซ็ตครบให้เลยค่ะ เป็นกระจกนะคะ หนังแพะเลยค่ะ แบบนี้เลยสวยน่ารักมากอ่ะมีหลายสีพร้อมส่งเลยไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ สีเทานูดนะคะ หรือว่าสีที่แอนสะพายอยู่ก็น่ารักมาก ชมพู shocking pink อ่ะหนังแกะสีเทานะคะ นี่หนังแกะสีม่วงหนังแพะสีดำหนังแพะสีขาว นี่เลย แล้วก็นี่เลยหนังแพะสีเหลืองน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้นั่นเองอ่ะสนใจสีไหนนะแคปหน้าจอแล้วทักน้องแอดมินได้เลยนะ บอกเลยว่าสวยทุกสีนี่ สวยมาก น่ารักมาก เอาไป matching กับเดรสก็ได้กางเกงยีนก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ นิ่มและเบาด้วยบอกเลยว่าสวย perfect มากนี่งานเย็บนะคะ ปักหมุดเป็นงาน handmade เลยค่ะ ตัวนี้หมุดนะคะ ใช้นานๆก็คือจะซีดจะจางเป็นออกสีเงินเงินเงินนั่นเองบอกเลยว่าคุณภาพดีเวอร์ นี่สายยาวนะคะ นี่เป็นสาย นี่เป็นโซ่ซิป2โซ่นะคะ ภายในนะคะก็จะมีนี่เลยช่องเสียบบัตรให้อ่ะนี่แบบนี้เลยโล่งๆปากกระเป๋าก็ปิดซิปได้เลยใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยค่ะนี่อ่ะสนใจนะตัวนี้ได้เป็นเซ็ตคอร์สชุดเลยนะ จัดโปรโมชั่นลดเหลือเพียง 2,985 บาท ตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดลงไปอีกเหลือ 2,890 บาท จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจก็ทักแชทได้เลยค่ะ นี่นิ่มและเบามาก ตัวนี้พร้อมฉีดสเปรย์กันน้ำและกันรอยให้เรียบร้อยเลยด้วยอ่ะนี่เลยน่ารักเนาะมีหลายขนาดนะ มีแบบไซส์จัมโบ้ด้วย แต่วันนี้ไอขอรีวิวขนาดมินิด้วยนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ